สติเป็นของสำคัญกับการบำเพ็ญภาวนาคำว่าภาวนานี้เรียกว่าธรรมส่วนธรรมคือการอบรมจิตใจมีสติธรรมปัญญาธรรมเป็นเครื่องควบคุมการบำเพ็ญงานของตนนักภาวนาก็ให้มีจิตติดแนบอยู่กับการภาวนาของตนเราบวชแล้วกิเลสไม่ได้บวชกิเลสตัวฟุ้งซ่านวุ่นวายยุแย่ก่อกวนทำลายจิตใจให้เรา ว่าวุ่นขุ่นมัวตลอดเวลาหาความสงบเย็นใจไม่ได้นี่คือเรื่องของกิเลสตัวเป็นภัยทีนี้ผู้มาบวชแล้วก็ให้ระงับดับนี้ ไม่คิดไม่ปรุงเรื่องโลกเรื่องสงสารที่เคยคิดเคยปรุงมาให้คิดเรื่องอรรถเรื่องธรรมแทนที่ความเป็นฆราวาสของ